หนึ่ง สอง สาม ไม่รู้มันจะมีผลอะไรหรือเปล่า แต่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละเพื่อความสบายใจครับ Big Time เอซีมิลานเนาะ หนึ่ง สอง และ สาม ไปครับ ร้อยเดียวก็เสียได้ มา โอ้ มาแล้วทุกคน โอ้ ขอได้มา ขอได้มา สาธุ สาธุ มาแล้ว CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเก็บทองฟรีครับ ห้าสิบ ทอง เดี๋ยวสะสมทองไว้ เอาไปแลกเกลือ ไม่ใช่ <laughs> เอาไปเปิด epic ครับ ตอนนี้มีอยู่ใน ไอ ดี แล้ว ประมาณ สามร้อย ทองนะ เก็บอีกสัก ห้าสิบ ทอง บวกอีก ทองฟรีอีกที่เหลือนะ อยู่ในซองจดหมายเนาะ อยู่ในกล่อง inbox ครับ ก็ ถ้าชนะนะ ถ้าชนะก็ได้อีก ห้าสิบ ทอง ก็จะเป็น โอ้โห ไม่ฟิตจ้า ก็จะเป็น เป็น สี่ร้อย ทองนะทุกคน แล้วลองไปลุ้นเปิด epic เนย์มาร์กันครับ Epic Brazil เปิดกันไปกี่ทอง แล้วหมดกันไปเท่าไหร่ แล้วได้กันมากี่ตัว เม้นบอกกันหน่อยครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้กองหน้าผมไม่ฟิตทุกคน โอ เค ตัวนี้ได้อยู่นะ เอ เอฟ เอ เอฟ เอาใครดี ไม่รู้จักสักตัวทุกคน ตัวนี้แล้วกัน ฟิตหน่อย ไม่เป็นไร แค่นี้ครับ โอเค เดี๋ยวดูทีมเขาก่อน มาในแผน สี่หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ สี่สามสาม ครับ มาในแผน สี่สามสาม อ๋อ ก็เล่นตัว standard ทั้งหมดนะ เป็นตัวยืมทั้งหมดหมดอะ โอเค ไปครับ ไปลุ้นกันว่า ห้าสิบ ทอง ที่ยากเย็นแสนเข็ญของแต่ละคน บางคนก็เล่นง่ายนะ บางคนก็ ยังไม่ถึงจบ อะไร อะ
Well, hello to everybody.
ยังไม่ จบแมตช์อะคู่แข่งออกไปแล้วนะ
Welcome to our coverage of the first day of the competition. So everyone really does start out equal on this day.
มือถือผมมัน หน่วงๆนะทุกคน ถ้า มันกระตุกก็ต้องขออภัยนะครับ
Stature and reputation and history
เรามาลองดูก่อนว่า มันจะไปไหวไหม
all irrelevant, albeit momentarily.
มาคู่แข่งพร้อมแล้ว
This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about. Maybe it's their turn, just maybe. And the mood is boisterous.
นี่ขนาด เราได้บุกนะ
It is a perfect ambience for the central characters
นี่เราได้ โอ้โหนัวครับ
who are ready now to perform.
ไม่น่าไหวทุกคน อู้
If you're just joining us, we are already underway.
เซฟ โดนแน่ๆ แล้ว
And the shot!
โดน อืม ไป
What a cracking save from the keeper.
อะไรครับ
That may turn out to be a pivotal moment.
ซอน สวย อืม ต้องเงี้ย
Jong Woo-yong
ต้องเงี้ย
looking for options for movement.
อืม เกือบ
That is a brilliant interception.
อืมได้อยู่ สอนอยู่ไหน
And here's Son Heung-min.
แล้ว บิดเคอร์เลอร์
Has a shot!
ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่บิดเคอร์เลอร์ ยังไม่ ทำงาน
And he's there to make a great save.
โอ้
Son Heung-min simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
ย ผมตั้ง
And we have our very first corner.
ตั้งมง แล้วนะ กองหลังขึ้นมามงครับ มา ลองอู้ตรงนี้ไม่น่าได้ ไกลไปหน่อยแล้ว อื ม
And he can clear it away.
ได้ไหมโอ้ ไม่ได้ครับ เขา เคลียร์
Defence has got rid of that.
เหลือกองหลังไว้ตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จัก โอเค ภาพมันจะกระตุกหน่อยทุกคน โทรศัพท์ของผมมันไม่ไหว สวยครับ
If you have just joined us, well, you've missed no goals.
สวย โอ้ไม่ถึง แล้วยังไง
Away from immediate danger.
โอ้โดนไม่ถึง ไปซอน
Did well to step in there. That was more than necessary.
ไปจ่ายครับวิ่งอย่างเดียวครับ
He's a sharp little ball here.
เขาก็ใช้ตัว standard เหมือนกับเรานี่แหละ โอเค
He really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
ก็ ซีซีกันครับ แต่เรามี big time
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
ซอนครับ อืม ไม่ได้ เฮ้ยระวัง ระวังใจจังหวะเดียวนี่
And he was quick to react.
เย็น เดี๋ยวครับโอเค โอ้
Lee Kang-in.
เสียบสิครับ
There's the clearance. Jong Woo-yong. Now it's Son Heung-min. No, he wasn't being taken in by that trickery.
ทุกคน ไม่ไหววะโอ้โอ้ไม่ได้
And here's Son Heung-min.
โอ้จัน
South Korea have it back and they can go again.
อู้ช้าว่ะช้าว่ะไปแล้วโอ้จานรับมารับมาเฮ้ย
Now it's Son Heung-min.
รับมา
He's left his man.
เฮ้ยรับมาเว้ย
Great chance! It's loose now and they want to get it back.
โอเค
And he's really put himself on the line here.
อื มห้าสิบ ทอง คือถ้าอัดคลิปไปด้วยอ่ะมันจะหน่วงทุกคน <laughs> จะดืดๆไป ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงแรงครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปลงแรงสักเท่าไหร่อะนั่น ไง
And that's been levered clear.
นั่นไง
And now a sudden chance to counter.
สวยโอ้โหซอนโอ้จัน เว้ย โอ้โหมันจะบุก
And it's half-time here. Well, there it is, half-time.
โอ้
Not a bad watch by any means.
โคตรตึง
And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
ของมันเยอะ กว่าครับแต่ได้ยิงครั้งเดียว
And so we reach the break. No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is nil-nil here at half-time. We're promptly into the second forty-five minutes.
สวย อุ้ย มา
Well, that first forty-five minutes
สวยฮะตรงนี้
didn't deliver as we'd hoped. Lots of effort, but a, a lack of...
เฮ้ยจัน
Can he finish?
เร็ว เรียบร้อยครับโอ้โห
Dispatched clinically.
ขอหน่อยขอหน่อย
The second half sparked straight into life.
โอ้ โห ขอหน่อยดิครับ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักวะ
That looks like a preconceived plan.
โอ้พลิกสวย
Win the ball and then unleash.
พลิกสวย ต้องชมคนจ่ายด้วยนะ สอนฮุงมินครับ
South Korea have their opener. It is a goal of real significance.
สวย สวยครับตรงนี้
Fiddles it through. He steps in, and that's the end of that.
ไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ย
Moved on forwards, and he's intervened well there.
อย่า เฮ้ย อย่า
And that's the end of that.
อย่าดิ
It all started well enough.
ไปก่อน ไม่ได้ เฮ้ย
Oh, it's a promising build-up, this.
ใส่จังหวะเดียว คุณคุณจ่ายจังหวะเดียวโอ้ล้ำหน้าครับ
Plenty of really nice passing. Oh, he's managed to get himself offside.
น่าจะได้แหละห้าสิบทองไม่น่าพลาดนะ เล่นประคองไว้ก่อน จริงถ้าไม่เอ่อไม่อัดคลิปนะทุกคน มันก็จะไหลลื่นกว่านี้หน่อย แต่ว่าถ้าเราอัดคลิปอะ Android มันจะประมาณนี้แต่ก็เป็นบางรุ่นนะมือถือถ้าถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะ โอเคอยู่
Aimed beyond the defence.
มือถือ ใช้นานแล้วไง
Can he latch onto this? Oh, not quite.
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบ ซอนอยู่ไหน
South Korea are definitely going about this the right way.
ซอน ไม่ถึง โอเคได้ อยู่ได้อยู่
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
หกสิบกว่า
Spot on, Peter.
โอ้ เดี๋ยวนะ สวย สวยครับ โอเค
Son Heung-min.
หุ้ย จัน เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ สวยสิครับอย่างนี้
It's a pretty loose pass.
สวยสิครับ อย่างนี้
Picked out brilliantly. He's had a hit!
เอ๋เรียบร้อยดีครับสองศูนย์ครับมาแล้วครับ โอ้อาศัยความผิดพลาด
Comfort!
Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal.
บางเกมก็ยากนะทุกคน บางเกมก็ง่ายครับ นานละเอ้ย
So that's two now without reply.
อย่า อย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
That second goal is so...
อิ๋ว
Has a go!
โอ้ยโดนโอ้โหดีเขาไม่คม
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
เขาโดนไป เลย
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
อุ้ย เขาไป คม โอ้ยโดนบีบมาสี่ตัว รีบยิงครับ ทางไหนดี สองศูนย์นะ น่าจะเล่นแบบสบายๆเนาะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลนอะไร ยี่สิบ นาที โอเคครับ โอ้ ใจผิด ใจ ผิดงาน
He's going to be disappointed with that.
เข้าสร้างงานให้ตัวเองครับอืม
And here's Son Heung-min.
เออ
Son Heung-min.
เฮ้ย โอเค เคลียร์ก่อน โอ้
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
โห โอ้ย สวย
And it's Son Heung-min.
โอ้ ไปวะ โอเค อืม
And they've got it back as soon as they gave it away.
ได้นะ
Well, there is a look that says it all.
สวย
A piercing stare.
ได้อยู่
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
โอเค โอ้โห นวง นวง นวงไปไหน จะนวงไปไหน
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
เฮ้ย จะนวงไปไหนโอเค
Oh, well played, well sorted out.
ได้ เฮ้ย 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 เปิดมงแน่ๆลูกนี้ อืม อืม นาทีที่แปดสิบกว่า ไม่น่ามีปัญหาน่า เฮ้ย อะไร วะเนี่ย
Well, that pass isn't the best.
โอ้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
And the shot!
โอ้ ย
He scores!
โอ้ย
Just one goal in it now!
โอ้โห โวยเลยครับ
Game on!
คิมินแจโวยเลยครับ
South Korea really were asking for trouble there by failing to cope with a, a formidable press.
จ่ายพลาดตรง นี้ โอ้ โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนแป๊บนึง อ่ะ ประมาณนี้ พอ น่าจะได้ ไม่น่ามีปัญหานะ
Korea, number nineteen, number nine,
ดึงเวลานิดนึง
Both sides then taking this
ก็ได้มั้ง
number six.
chance to turn to their benches.
Coming on the field, number twenty-five,
We have got ourselves a game here.
สวยครับ
number eighteen,
I think they've done so well to get back in it, but it's
number eight.
สวยตรงนี้
important now that they don't become
Substitution in progress.
เฮ้ยใจผิด
over-eager in chasing another. They only need one more chance.
เนี่ยเนี่ย
Patience is key.
สวย โอ เค
Engages and forces him off the ball. Just a few more moments for them to hang on.
ไปครับวัน ทู อ่าอะไรเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม
Interesting ball.
There will be five minutes added
เห็นไหม
He's in plenty of space here.
time.
He's found a way through.
เฮ้ย
There's the hit!
โอ้โห สบายครับ
Oh, terrific save from the keeper.
สบาย สบาย ทดทูทดห้านาทีทุก
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
คน โอ้โห ทด ทำไมเยอะแยะวะ อืม สวย โอเค โอเค
Son Heung-min.
อืม โอเคเรียบร้อย
And that is that.
ครับห้าสิบ
They needed to win,
ห้าสิบ ทอง
and they have won.
อันล้ำค่า
It is a triumph.
ห้ามต่อท้ายห้ามต่อท้ายผม
Your final thoughts, Jim?
โพสต์ไปที่เพจของ
South Korea really deserve a lot of credit for what I'm sure will be a real confidence-boosting win.
เรา ห้าสิบทองอันล้ำค่าครับ โอ้โห ดีใจมากๆมา
Such a such a huge game being played.
มา
There were so many factors that would have got the doubters going, but I guess
ไม่ค่อยมี เวลาได้ลงแรงเลยทุกคน
they'll all go a little quiet now.
ก็ นานๆได้ลงทีนึง แต่ก็ไม่ได้อัดคลิปนะ ไม่ได้ทำคลิปครับ จริงๆก็อยากทำแหละ แต่โทรศัพท์มันไม่ไหวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บทองฟรีกันแล้วก็ไปลองเปิดตัวที่เหลือกันนะครับ ก็เป็น Epic Brazil ที่ยังค้างคาอยู่แล้วก็เปิดไปประมาณพัน พันหนึ่งร้อยทองนะ ไม่ออก คลิปนี้ก็เลยพาทุกคนมาเก็บทองฟรีกันครับ รวมไปถึง Objective นะทุกคน Objective ก็เก็บได้นะ
Reminder today to please drink responsibly.
มา จริงๆก็มีทองไม่เยอะแหละ แต่ก็เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าเก็บได้สะสมได้ก็เนี่ยสะสมไปเดี๋ยวก็ได้นะครับ บางคนก็เปิดทองฟรีนะ ร้อยทองก็ออกก็มีครับ แตกอะไรเงี้ย ร้อยทองแตกครับพี่อะไรเงี้ย หมั่นไส้ <laughs> มามามา โอเค มีสี่ร้อยทองนะ น่าจะ น่าจะได้แหละ เอ้า เออ เนี่ย สี่ร้อยทอง อีกห้าสิบทองก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ Objective ผมก็ได้แล้วนะ แต่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่ามี สี่ร้อย สี่ร้อยกับอีก สี่สิบห้าทอง สี่สิบห้าบาท โอเค มา แพ็คบราซิลครับ เปิดไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทอง อย่าลืมเช็ค No Meeting Contact นะ ของผมสี่ดาวจะหมดแล้วอีกสามวันครับ มา โอ้ดูมันออก ดูมันออก เอาใหม่ เราจะเรียงใหม่ เออ เรียงประมาณนี้แล้วกัน มา สี่ร้อยทอง ก็เสียวได้ เปิดไปแล้วกี่ทองดูทุกคน เปิดไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย สิบสองครั้งเนาะ อืม เปิดไปแล้ว สิบสองครั้งครับ ไม่ออก แม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์ มา ขอในมา ตัวเดียวที่ต้องการ ขอในมาตัวเดียวที่ต้องการครับ ไปเลย มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ไม่รู้มันจะมีผลอะไรหรือเปล่า แต่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ เพื่อความสบายใจครับ แล้วก็ มา ขอเลย ไฟสี อืม อืม ผมเอาทองฟรีไปทำอะไรวะเนี่ย เคยตั้งคำถามกับตัวเองหรือเปล่าครับ ผมอุตส่าห์เล่นมา ยากเย็นแสนเข็ญ แล้วผมเอาทองฟรีไปทำอะไรวะเนี่ย อืม ทุกคนคลิปนี้ก็เสียงดังไม่ได้นะ เสียงดังไม่ได้ครับ คนที่บ้านเขาหลับแล้วทุกคน ทีนี้ผมเปิดเกือบเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว ประมาณนั้นแหละ สี่ห้าทุ่ม โอเคทุกคน มา เหลืออีกสามครั้งครับ สามครั้ง จะดูจะสังเกตว่าเสียงผมจะเบาๆหน่อยนะ <laughs> สามครั้ง มา สลับกันแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ นี่ นี่ สองตัวนี้ แต่ว่าถ้าได้เนย์มาร์ก็โอเค ก็ดีอยู่นะ เปิดแบบพอร่วมสนุกครับ เพราะว่ากองหน้าเราก็มีเยอะแล้วเนาะ แต่ผมจะมุ่งเน้นไปที่แพ็ควันจันทร์มากกว่านะ แพ็ควันจันทร์น่าสนใจครับ กองหลังอะ ตัวรับอะ แล้วก็ big time นะ เลเอา big time เอซีมิลานเนาะ หนึ่ง สอง และ สาม ไปครับ ร้อยเดียวก็เสียได้ มา อู้ มาแล้วทุกคน โอ้ ขอได้มา ขอได้มา สาธุ สาธุ มาแล้ว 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 ลูกจ๋า มาแล้ว ลูกจ๋า เฮ้ย แม่ โอ้โห เบอร์สิบเอ็ด โอ้ โอ้ โรมาริโอ ก็ยังได้นะ ก็ยังได้นะ โอ้ย ร้อยสามครับตัวนี้ ร้อยสามครับทุกคน โอ้ สวย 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 โอ้ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ว้าว โอ้ เปิดพันกว่าทองได้มาหนึ่งตัว ผมว่าคุ้มแหละ คุ้มแหละ เปิดพันกว่าทอง ก็หมดไปประมาณ อ๋อ เหลืออีกสองร้อยทองเนาะ ขอลุ้นเลขมาอีกตัวแล้วกันเนาะ <laughs> ลุ้นเลขมาอีกตัวแล้วกัน โอ้ สวยอยู่ ตัวนี้ตันร้อยสามนะทุกคน อื้อหือ อ้าย ทำไมมันดำๆครับพี่ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน ดูดูก่อน อู้ อู้ เมื่อกี้ยังไงนะ สลับกัน สลับกัน แล้วก็กด อ่า สลับกัน สามครั้ง สลับกัน แล้วก็สองตัวเดียวที่ ที่อะไรอะ <laughs> ชื่ออะไรวะ <laughs> โรมาริโอ มันตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้น โอ้ย ไม่ได้เปิดนาน เดี๋ยวนะ โอ้โห เหลืออีกสองร้อยทองทุกคน ไป ขอทำใจนิดนึง ขอทำใจแป๊บนึง โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ ว้าว อ่า อีกทีนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ผมจะทำเหมือนเดิมนะ อ่ะ หนึ่ง สอง ไม่รู้หรอกว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง สาม แต่ทำไปแล้วสบายใจ ก็ทำไปเถอะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็ นี่ นี่มาสองครั้งเนาะ เมื่อก่อนเรียกสองตัวเดียว <laughs> แต่ภาคนี้จะเรียกอะไรก็แล้วแต่เถอะ ทำแล้วสบายใจทำไปเถอะครับ โอเค สองครั้ง มา หนึ่ง สอง สาม และไปครับ ขอเนมา แล้ว โอ้โห ไม่มา โอ้ยยังดีเหลืออีกร้อยเหลืออีกร้อยทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกัน โอ้ยสี่ร้อยทองก็เสียวได้ทุกคน โอ้ใครวะเนี่ยสามดาวไม่รู้จัก อีกทีนะ อีกที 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 โอ้อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะทุกคน เหลืออีกร้อยหนึ่ง ร้อยสุดท้ายก็เสียวได้ เอาใหม่นะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่นะ อือหือ เอาไงดีวะ เอาไงดี เอางี้ หนึ่ง สอง สาม เอาอีกที หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เช็คสองครั้งเนาะ เช็คข้อมูลสองครั้งครับ ไม่รู้หรอกว่ามันจะช่วยอะไรอ่ะ ผมไม่รู้หรอก แต่ก็ทำไปแล้วอ่ะ มันสบายใจ มา ทำไปแล้วมันสบายใจครับ ทำไปเถอะครับ หนึ่ง สอง สาม และไป แล้ว โอ้ จบ ได้มาหนึ่งตัวก็โอเคละ พันกว่าทอง โรมาริโอ จริงๆเนมาเราก็มีของซันโตสอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีร่างวิก โชว์ไทม์ร่างก่อน ไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยัง หมดสัญญาหรือยังนะ โอ้ โอเคครับ ทุกคน ได้มาหนึ่งตัว ไปดูกันหน่อย ไปดูกันหน่อย ไปชื่นชมกันหน่อย โอ้ เปิดไปเท่าไหร่ เปิดไปเท่าไหร่ สิบหกครั้ง เปิดไปสิบหกครั้ง เมื่อคลิปก่อน กดเก้าร้อยทองหนึ่งครั้งได้มาสิบตัวเนาะ แต่ก็เกลือครับ รอบนี้ก็เปิดอีก อ่ะ เปิดอีกสี่ร้อยทองก็ได้มานะ โอเค นี่ก็ได้ เหลือเยอะอยู่นะ ก็ยังมีเวลาครับ มีเวลาไปจนถึงวันพฤหัสหน้าเนาะ ก็ค่อยๆเปิดไป วันละน้อย วันละ สองสามร้อยทองก็ยังได้อยู่ เก็บทองฟรีเปิดร้อยสองร้อยก็ได้อยู่ พอมีลุ้นอยู่ บางคนก็เปิดร้อยเดียวได้ เนาะ มันก็ไม่ลองไม่รู้อะ <laughs> แล้วแต่ดวงอะเนาะ ดวงใครดวงมัน ดวงดีก็ดีไปนะครับ นี่จัด จัดทีมบราซิลไว้ ไว้รอเลย <laughs> โอ้ สวยสวยสวย สวยอยู่ สวยอยู่ Four Season โอเค นี่ โรมาริโออยู่ไหนครับ เอ้า ไม่มีเหรอ โรมาริโอผม อ๋อ นี่ไง โอ้โห สวยนะ สวยนะ นี่ เอาตัวนี้ออกแล้วกัน สวยนะ สวยนะ เออ เออ โอเค โรมาริโอนี่ผมไม่ได้ดูแนวทางการอัพด้วยดิ ไม่ได้ลองอัพตามสไตล์ของตัวเองอะ ลงไปไว้ที่เพจอยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละ อยากได้เนย์มาร์ แต่มันไม่ได้ไง ไม่ได้ก็โอเคตามนี้ ได้โรมาริโอมาก็ ก็ดีละ พันกว่าทองนะ ได้มาหนึ่งตัว <laughs> บางคนเปิด สี่ห้าพันทองได้มาหนึ่งตัว ผมก็สบายๆนะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เปิดพอสนุกสนุก ก็ร่วมสนุกไปนะครับ ได้มาหนึ่งตัวทุกคน เดี๋ยวลองอีกทีก็น่าจะเป็นเก็บทองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าวันจันทร์นะ ก็น่าจะไปลงที่ทีมชาตินะครับ National Guardian นะครับ ก็เป็นตัวรับที่หลายๆคนอยากได้ ผมก็อยากได้ ผมไม่ได้ไม่มีตัวรับเนาะ ตัวรับก็หายากอยู่ เซนเตอร์ก็หายาก แล้วก็แบ็คขวาคาฟูก็อยากได้นะ ก็ลองดูวันจันทร์ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคงจะมาอัพโรมาริโอตามแนวทางของ FORFUN Channel นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ มาถึงตรงนี้ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ ขอให้คุณทำได้เช่นกัน ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย สวยอยู่ สวยอยู่ บล็อก in the box ครับ ซ้าย ไม่ได้ลองเล่นหัดเล่นเลยครับ สวยสวยใช้เท้า ใช้ได้ ซ้ายขวาใช้ได้ครับ อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอัพตามสไตล์ของ FORFUN Channel แล้วกัน ไปก่อนแล้วครับ